เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ในสมัยหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับที่ วัด พระเวฬุวัน แห่งกรุงราชคฤห์ ในคราวนั้นเนี่ยก็มีบุรุษคนหนึ่งเนี่ย มีนามว่า สุปพุทธกุติ เขาเนี่ยเป็นคน ยากจน แร้นแค้น แล้วก็เป็นโรคเรื้อนด้วยนะ วันหนึ่งเขาก็ มีโอกาสนะได้เข้าไปในพระวิหาร นะ ก็เข้าไปนั่งท้ายบริษัทในวิหาร ได้มีโอกาสฟังธรรมนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนะ พอฟังธรรมจบนะ ก็เกิดดวงตาเห็นธรรมนะตื่นโพ่งขึ้นมาเลยนะ เป็นพระโสดาบันนะ ก็เรียกว่าตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลในวัฏฏะสงสารมาอย่างยาวนานนะตื่นโพ่งขึ้นมานะ เกิดดวงตาเห็นธรรมนะ แทงตลอดอริยสัจสี่นะได้สัมผัส นะพระนิพพานนะ ก็รู้และสิ่งที่เป็นทาง สว่างสู่การหลุดพ้นนั่นเองนะ สุปพุทธกุติก็จึง ประสงค์ที่จะ นะกล่าวคุณที่ตัวเองได้เข้าถึงแด่พระผู้มีพระภาคเจ้านะ แต่ในขณะนั้นนะยังไม่มีโอกาสเพราะว่ามหาชนมากเหลือเกินนะ พอพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมจบนะพระองค์ก็เสด็จกลับเข้าสู่ที่พักนั่นเองนะ ในวันต่อมาเนี่ยนะสุปพุทธกุติก็เลย มาจากบ้านของตนเนี่ยนะประสงค์ที่จะไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้านะ เพื่อกล่าวถึงคุณที่ตัวเองได้เข้าถึงแล้วนั่นเองนะ ในขณะนั้นเองเนี่ยนะท้าวสักกะเทวราชพระราชาแห่งเทพเนี่ยนะ ก็ทราบวาระจิตนะของสุปปพุทธะเนี่ย นะท้าวเธอก็ประสงค์ที่จะลองนะ ทดสอบดูเนี่ยนะว่านะ มีความมั่นคงเพียงใดเนี่ย เทวดาเขาก็ชอบลองนะนะบททดสอบเนี่ยนะ มาเรื่อยนะนะ ทันใดนั้นเองเนี่ยนะท้าวสักกะก็เลยมาปรากฏต่อหน้านะ ของสุปปพุทธกุฏิเนี่ย ในระหว่างทางที่กำลังเดินทางนั่นแหละนะ ท้าวเธอก็ตรัส แก่สุปปพุทธะว่าเนี่ยนะ เจ้าเนี่ยเป็นคนขัดสนนะยากจนแล้งแค้นนะ ยากจนมากนะข้าวไม่ค่อยมีจะกินนะนะ อย่ากันนั้นเลยนะเราจะมอบทรัพย์อันนับประมาณค่าไม่ได้ให้แก่เจ้านะ ถ้าเจ้า กล่าวว่านะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรม พระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์นะ อย่าเลยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอย่าเลยด้วยพระธรรมของเรา อย่าเลยด้วยพระสงฆ์ของเรา ถ้ากล่าวเช่นนี้เราจะมอบทรัพย์อันนับประมาณค่าไม่ได้ให้แก่เจ้านะ ประสงค์จะลอง สุปปพุทธะก็เลยถามว่าท่านเป็นใครนะ ท้าวเธอก็ตรัสว่าเราคือท้าวสักกะนะเทวดานะ ผู้เป็นพระราชาแห่งเทพนะ ท่านนี่ นะสุปปพุทธะก็เลยต่อว่านะ นะท่านนี่คนพาลจริงๆเลยเนี่ย นะ หาว่าเราเนี่ย เป็นคนยากจนนะเป็นคนขัดสนเป็นคนแล้งแค้นนะ เราเนี่ยนะ ไม่ได้ยากจนเลยนะ เรามีความสุขมากนะ เรามีทรัพย์มากทีเดียว นะ ท่านจงหลีกไปเสียเถิด เอ๊ยยังไงเนี่ยนะยากจนแต่รู้สึกว่าตัวเองนี่ทรัพย์มากนะ มีความสุขมากนะ ก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะ สุปปพุทธะท่านบรรลุพระโสดาบันนี่ มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยแล้วนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงช้อนดินขึ้นมาเท่าปลายเล็บของพระองค์เนี่ย พระตถามภิกษุทั้งหลายว่าเนี่ย ภิกษุทั้งหลายดินทั้งปฐพีนี้เนี่ย กับดิน ที่ปลายเล็บของเราเนี่ยอันไหนจะมากกว่ากัน นะภิกษุก็กราบทูลว่าดินทั้งป่าในมหาปฐพีนี้เนี่ยมากกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าค่ะ ฉันใดนะ พระโสดาบันเนี่ยนะ หากว่าความทุกข์ของชาวโลกของปุถุชนธรรมดาเนี่ย มากมายเหมือนดินทั้งปฐพีเนี่ยนะ พระโสดาบันเหลือความทุกข์เพียงแค่ดินเท่าปลายเล็บ น้อยมากนะ นะหนี้เวรหนี้กรรมต่างๆนี่หายวับไปกับตาเหลือนิดเดียวนะ จะไม่รวยได้อย่างไร นะเพราะว่า รวยด้านสภาวะธรรมนั่นเองนะ ในด้านโลกสมมุติภายนอกเนี่ยมันเป็นสมมุติชั่วคราวนะ แต่ด้านสภาวะธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่นะเป็นเรื่องพลังงานของวัฏฏะของระบบวัฏฏะสงสารนะ เขาวัดกันที่ตรงนี้นะเรื่องสภาวะธรรม นะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ประกอบด้วย อริยทรัพย์นะ ทางโลกเราก็มีเรื่องของทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม แต่ทรัพย์ทางโลกเนี่ยมันเป็นของสมมุติเป็นของชั่วคราว แป๊บเดียวก็สลายไปแล้วไม่นานหรอกชีวิตมนุษย์โลกเนี่ยนะ แต่สิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์อันประเสริฐมันเป็นทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์ในเรื่องของสภาวธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่เราให้ผลสืบต่อกันไปนะ ก็มีอยู่เจ็ดประการด้วยกันนะ นะทรัพย์คือศรัทธาเนี่ยนะ มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยเนี่ยนะ โดยเฉพาะพระโสดาบันนี่มีศรัทธาอันไม่หวั่นไหวแล้วนะ เพราะว่าได้แทงตลอดด้วยตนนะนะ รู้ทางได้สัมผัสพระนิพพานด้วยตนเนี่ยนะ มีศรัทธามั่นคงแล้วนะ เราสังเกตบางคนเนี่ยนะ บางคนเกิดมาก็มีศรัทธาเนาะ มีศรัทธาฟังธรรมก็เลื่อมใสปฏิบัตินะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีศรัทธา เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของทรัพย์ข้างในนะ เรามามองดูคนภายนอกนี่ไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องสมมุติ บางคนนี่เสื้อผ้าเก่าๆยากจนแต่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก แต่บางคนนี่ต่อให้รวยล้นฟ้าก็ไม่ได้มีศรัทธา หรือบางคนก็มีศรัทธาเช่นกัน เรามาตัดสินด้วยรูปลักษณ์ภายนอก หรือฐานันดรภายนอกไม่ได้เลยนะมันเป็นเรื่องสภาวะภายในนั่นเองนะ นะผู้ใดที่มีทรัพย์คือศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่โอ้โห เป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลมากทีเดียวนะ นะก็เรียกว่าภายในนี่บริบูรณ์นะ นะเป็นโอกาสที่เป็นที่หลั่งไหลแห่งบุญกุศลมากทีเดียวนะ นะผู้ที่ประกอบด้วยทรัพย์ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ประเสริฐเจ็ดประการนะ อันแรกก็คือศรัทธานะมีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา สิ่งนี้มันไม่ได้จบ แค่ช่วงชีวิตเราเท่านั้น มันเป็นสิ่งที่เมื่อหยั่งลงแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปสู่วิถี เข้าไปสู่ร่องเข้าไปสู่สภาวะภายในของเรา นะตราบใดที่เราเวียนเกิดเวียนตายในวัฏสงสารสิ่งนี้มันยังดำรงอยู่นั่นเอง อริยทรัพย์อันประเสริฐคือศีลนะ สังเกตบางคนนี่เขาก็ไม่ได้สมาทานรักษาศีลนะแต่เขาก็เป็นคนที่ไม่เบียดเบียนนะ ไม่เบียดเบียนใครทั้งตนเองและผู้อื่นมันเป็นสิ่งที่เป็นร่องเก่านะมันเป็นวาสนาเก่านั่นเองนะ บางคนก็นะส่วนใหญ่ก็จะชอบเบียดเบียนแต่บางคนก็ไม่ทำนะ ไม่ผิดศีลผิดธรรมเนี่ยนะ ไม่ใช่เฉพาะในพระพุทธศาสนานะบางคนไม่ได้นับถือศาสนาก็ไม่เบียดเบียน มันเป็นสิ่งที่ติดตัวมานั่นเองนะด้วยความมีเมตตามีกรุณามีความเอื้ออารีนะ นะ สิ่งนี้นะมันเป็นคุณสมบัติประจำตัวเรานะก็คือความเป็นปกติของกายวาจาใจ ที่ไม่เบียดเบียนนี่อันนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ไม่ตกต่ำนะ เกิดชาติใดก็ไม่เบียดเบียนนี่โอ้โหนะ มันมีแต่วิถีที่ลอยขึ้นสูงเนี่ยไม่ยากจนนะ คนที่เบียดเบียนเนี่ยคือคนที่ยากจนเพราะว่าโทษภัยมันมากทีเดียวนะ เป็นสิ่งที่ดึงที่จะให้จมสู่อบายภูมินะ เสวยความทุกข์ทรมานอย่างยาวนานเนี่ย เนี่ยถ้ามีศรัทธานะ มีศีลเนี่ยนะ ก็จะเป็นวิถีที่ลอยขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ อริยทรัพย์อันประเสริฐคือหิรินะ ความละอายใจนะโอตตัปปะนะความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยนะ หลังๆก็จะนะกล่าวถึงโทษในวัฏฏะสงสารโทษของอบายภูมิให้มากนะ ก็เพื่อไว้ท่านทั้งหลายได้เพาะบ่มสิ่งที่เรียกว่าหิริและก็โอตตัปปะนั่นเองนะ นะศรัทธาเนี่ยจากการฟังธรรมอยู่เนืองๆนะจากการปฏิบัติธรรมสัมผัสสภาวะธรรมอยู่เนืองๆเพาะบ่มศรัทธานะปลูกศรัทธาในแต่ละวันนะ เพาะบ่มเรื่องของศีลนะ แล้วก็เพาะบ่มหิริและโอตตัปปะเนี่ยนะ เป็นคุณธรรมที่หยั่งลงเข้าสู่จิตวิญญาณนะมันไม่ใช่อยู่แค่ตรรกะหรือมันสมองเท่านั้นนะ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย จะเป็นเทวดาได้ต้องมีหิริและโอตตัปปะนะก็คือจะเป็นผู้วิที่มีวิถีที่ลอยขึ้นได้ ต้องมีหิริและโอตตัปปะนะคือมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนะ ทั้งในที่แจ้งและที่ลับเลยนะ เพราะว่าโทษมันน่ากลัวมากทีเดียวนะการที่เราเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยโอ้ การฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์นะการลักทรัพย์การทุจริตการฉ้อโกงเนี่ย โทษภัยเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาได้ฟังธรรมอาจจะเพราะว่า มันไม่คุ้มกันเลยโทษมันสาหัสสากรรจ์มากก็จะเกิดความละอายใจ และเกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำความชั่ว ต่อให้เป็นที่ลับก็ไม่กล้าทำนะเพราะ ที่ลับนั้นไม่มีอยู่จริง ทุกการกระทำของเราทุกความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยมันเข้าอยู่ในระบบของวัฏฏะระบบของกฎของกรรมทั้งหมดนั่นแหละนะ ไม่มีทางที่จะรอดพ้น กลไกของธรรมชาติได้เลยนะตราบใดที่เรายังติดอยู่ในวัฏฏะสงสารนะเพราะฉะนั้นผู้ที่มีหิริและโอตตัปปะประจำใจเนี่ยจะไม่กล้าทำความชั่ว ไม่กล้าทำความผิดเลยนะ สังเกตบางคนก็ มันติดตัวนะจะให้ไปทำสิ่งไม่ดีนี่ละอายใจนะ หรือว่ากลัวบาปไม่กล้าทำมีบ้างไหมท่านทั้งหลายนะ ฟังกันทุกวันเนี่ยได้เพาะบ่มสิ่งนี้บ้างไหมหิริและโอตตัปปะเนี่ย ละอายใจนะแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำผิดศีลผิดธรรม ทั้งในที่แจ้งและที่ลับนะ ถ้าเราได้เพาะบ่มสิ่งนี้จนหยั่งเข้าสู่ภายในแล้วเนี่ย มันติดตัวไปนะ เนี่ยแหละคนไม่ยากจนเพราะว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ตกต่ำไงมันจะเป็นวิถีที่ลอยขึ้นอย่างเดียวนะ มีศรัทธานะ มีศีลเนี่ย มีหิริและโอตตัปปะนะ อันที่ห้าก็คืออริยทรัพย์ก็คือสุตตะนะ การเป็นผู้ได้ฟัง บทพระธรรมต่างๆนั่นเองนะนะ กว่าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต้องผ่านการเพาะบ่ม สร้างบารมีทั้งสามสิบทัศ มาอย่างยาวนานขนาดไหนนะ ความลำบากกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะท่านกล่าวไว้ว่านะ เปรียบเหมือน เดินลงบน ปลายดาบนะคมหอกคมดาบด้วยเท้าเปล่า ท่านทั้งหลายว่าจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดไหนเดินลงบน คมหอกคมดาบเนี่ย ก้าวไป ก้าวไปก้าวไป แค่อันเดียวเราก็แย่แล้วนะ ต้องเจ็บปวดขนาดไหนนะก้าวไปบนคมหอกคมดาบแบบนี้ ไปจนสุดขอบจักรวาล จักรวาลมันกว้างใหญ่ขนาดไหนนะ โลกใบนี้ทั้งโลกที่ว่ากว้างใหญ่เป็นแค่ฝุ่นเล็กๆในจักรวาลนะ นะ จึงจะสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ต้องผ่านความยากลำบากผ่านความเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดนั้น เดินบนคมหอกคมดาบไปจนสุดขอบจักรวาล ถึงจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุปมาไว้ความยากลำบากกว่าจะตรัสรู้พระองค์หนึ่ง ในบรรดาจิตวิญญาณในวัฏฏะสงสารอันนับไม่ถ้วนนะ กว่าจะมีมหาบุรุษที่จิตใจแข็งแกร่งขนาดนั้น สัก ท่านหนึ่ง หาได้อย่างยากยิ่ง ทำไมท่านหนึ่งทำอย่างนั้นก็เพราะว่า ท่านเป็นผู้ที่ เห็นผู้อื่นแล้ว เจ็บนะเห็นผู้อื่นจมอยู่กับความทุกข์แล้วเจ็บปวดนะ จึงเป็นแรงขับดันให้ท่านปรารถนาที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ เห็นผู้อื่นทุกข์แล้วเจ็บปวดนะ เราเคยไหมบางทีเนี่ย ดิ้นรนเพื่อตัวเองเนี่ย มันก็มีแรงระดับหนึ่งต่อสู้ชีวิตนะ แต่ถ้าเราต้องดิ้นรนเพื่อคนที่เรารักเนี่ยเพื่อพ่อแม่เราเพื่อลูกเรานี่เรายอมเจ็บปวดทุกอย่าง จิตใจของพระมหาบุรุษเห็นหมู่สัตว์จมอยู่กับความทุกข์แล้วเจ็บปวด ปรารถนาที่จะช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากทุกข์ ลำพังพระองค์จะพ้นด้วยพระองค์เองเนี่ย ท่านพระองค์พ้นไปนานแล้ว แต่จิตใจของพระมหาโพธิสัตว์ไม่เป็นแบบนั้น เราพ้นแล้วเราต้องพาผู้อื่นพ้นด้วย เราข้ามได้แล้วเราต้องพาผู้อื่นข้ามไปด้วยนั่นเอง ต้องผ่านความเจ็บปวดความยากลำบากอย่างยิ่งยวดเนี่ย ประดุจเดินอยู่บนเท้าเปล่าบนคมหอกคมดาบเนี่ยไปจนสุดขอบจักรวาล ผ่านการสละดวงตาสละเลือดสละอวัยวะนี่นับไม่ถ้วน สละทุกสิ่งทุกอย่างมานับไม่ถ้วน เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่ออะไร ก็เพื่อรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ นะเพราะฉะนั้นทุกพระสูตรทุกพระธรรมที่พระองค์สอนเนี่ย กันด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งยวดของพระมหาบุรุษนะ ที่ถ่ายทอดเป็นมรดกธรรมไว้ให้แก่พวกเรา เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวทุกพระสูตรที่พระองค์ทรงสอนไว้ให้เราพึงระลึกเลยว่า กว่าจะได้มาด้วยความยากยิ่งเพียงใด เป็นผู้มีสุตตะทรงจำพระสูตรคำสั่งสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว ได้มาด้วยความยากลำบากยิ่งอย่างยิ่งยวดเดียว อริยทรัพย์คือจาคะนะยินดีในการสละออกนะ เมื่อวานได้พูดถึงเรื่องราวของเศรษฐีที่มีความตระหนี่เห็นไหมนะ ทางโลกเหมือนดูดีนะมีทรัพย์มาแต่ด้านสภาวะธรรมเนี่ย สิ่งที่สะสมจริงๆคือความตระหนี่ความหวงแหนเพิ่มความหนักให้แก่ตัวเอง พอตายแล้วก็ตกต่ำนะ นั่นขนาดไม่ได้เบียดเบียนใครนะ แต่ที่เบียดเบียนก็คือเบียดเบียนตัวเองนั่นเองสะสมความตระหนี่ความหวงแหนให้แก่ตัวเอง ผลที่ตามมาเนี่ยนะ พอตายแล้วทรัพย์ที่มีหมดก็ไร้ค่าเลยนะเอาอะไรไปไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นเด็ก ที่ เหมือนปีศาจคุกฝุ่นนะเสวยความทุกข์ทรมานนะนะ นั่นนะโทษของความตระหนี่นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีจาคะคือยินดีในการสละออกยินดีในการให้ออกนะจึงเป็นผู้ที่ขัดเกลามลทินตัวเองอยู่เสมอนะ ละมลทินละความตระหนี่ละความโลภละความโกรธละความหลง พระอริยบุคคลเนี่ยนะที่เรียกว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสมือท่านจะชุ่มด้วยการ สละออกเลยชุ่มด้วยการให้นะ การให้นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องโอ้โหให้เป็นร้อยล้านพันล้านอะไรหรอกนะ คือจิตใจเนี่ยมีความเอื้ออารี มีความเกื้อกูลมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะ นะเห็นแล้วก็เมตตาสงสารนะ ให้ ไม่ได้หมายความว่าเป็นวัตถุสิ่งของเสมอไปนะ ให้โอกาสบ้างเนี่ยนะโดยเฉพาะในยุคนี้คนมีความทุกข์มากเลย ถ้าเราสามารถให้โอกาสให้เขาต่อสู้ชีวิตได้อีกสักครั้งหนึ่ง ให้กำลังใจนะ ให้ความรู้ให้แสงสว่างแห่งปัญญาต่างๆเนี่ยเรื่องของการให้จาคะการสละออกทั้งหมด ไม่ตระหนี่ไม่หวงแหนนะ นะ มลทินคือความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้นั่นเองนะเพราะผู้ให้ย่อมสละสิ่งเหล่านี้ออกไปนะจาคะเนี่ย เราสังเกตบางคนก็ใจบุญนะ นะเป็นคนให้เป็นคนเนอารี ทั้งๆที่บางทีก็ไม่ได้เคยฟังธรรมมาก่อนเนี่ยมันเป็นของเก่าที่ติดตัวมา ถ้าเรามีคุณสมบัติแบบนี้นะติดตัวไปนะ ไปเกิดที่ใดก็ไม่ตกต่ำหรอกมันเป็นวิถีที่ลอยขึ้นอย่างเดียวนะ ไม่ต้องกลัวอบายภูมิเลยเพราะว่า คุณสมบัติถ้าเรามีอริยทรัพย์เจ็ดประการติดตัวเนี่ยไปเกิดที่ใดก็ไม่ตกต่ำมันมีแต่วิถีที่ลอยขึ้นนะ มันไม่ใช่คนยากจนนะ ต่อให้ภายนอกอาจจะฝืดเคืองแต่ใจเนี่ยสบายใจเย็น ไม่มีความทุกข์ความกังวลนะ พอตายก็ลอยขึ้นนะเป็นวิถีของ ผู้ที่ลอยขึ้นนั่นเองนะ อย่างถ้าเป็นภาคทิพย์เนี่ยเป็นเทวดาเป็นพรหมนี่ชัดเลยนะ ผู้ที่มีอริยทรัพย์เจ็ดประการนี่ถ้าเป็นเทวดาก็คือเป็นเทวดาที่มีบุญญาธิการมากนั่นเอง รัศมีจะเรืองรองนะสว่างนะ อย่างเวลาเทวดาเข้ามาฟังธรรมนะจากในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้านะ เขาก็จะเรียงกันตามลำดับชั้นของบารมีนั่นเองนะเทวดาที่มีบุญญาธิการมากก็คือมีอริยทรัพย์มีกำลังมากเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า แล้วก็ลดหลั่งลงไป จะต่างจากทางโลกเราทางโลกเรานี่ถือสมมุติของโลกนะ คนที่มีตำแหน่งมีฐานันดรมากมีทรัพย์มากเขาก็ให้เกียรตินะ ส่วนคนยากจน นะก็นะเป็นชาวบ้านทั่วไปนะ แต่เราไม่รู้เลยว่า สมมุติของโลกเนี่ยแต่ละคนมีภายในไม่เหมือนกัน คนยากจนนุ่งเสื้อผ้าเก่าๆภายในอาจจะเป็นคนที่จิตใจนี่มีอริยทรัพย์มากก็ได้นะ แต่ว่ากายหยาบนี่สมมุติของโลกนี่มันมองกันไม่ออก แต่ถ้าตายเป็นเทวดานี่มันฟ้องเลยนะเพราะว่าเทวดานี่อยู่ด้วยบุญญาธิการนะ รัศมีที่เรืองรองมากนั่นเองนะ ก็มีแต่มนุษย์โลกเท่านั้นแหละที่มันถูกปิดหูปิดตาด้วยอายตนะของมนุษย์นะ ทำให้เราหลงกันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นภาคทิพย์นี่เขารู้กันหมดละนะใครเป็นใครยังไงยังไงเพราะว่า มันฟ้องกันด้วยรัศมีฟ้องกันด้วยบุญญาธิการนั่นเองนะ เนี่ยถ้าเรามีทรัพย์เจ็ดประการเนี่ยนะ ความเป็นผู้มีศรัทธานะ มีศีลมีหิริและโอตตัปปะเนี่ย มีสุตตะนะการทรงจำบทพระพุทธพจน์ไว้มากเนี่ย มีจาคะการยินดีในการสลัดออก นะเราก็มีปัญญานะ เป็นผู้รู้ในสิ่งที่ควรทำรู้ในสิ่งที่ควรละนะ เป็นผู้มีปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆนะ เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตเนี่ย เนี่ยถ้าเรามีคุณธรรมเจ็ดประการเนี้ยนะที่ได้รับการเพาะบ่มเนืองๆในด้านสภาวะธรรมเนี่ย จึงเป็นผู้ที่บริบูรณ์นะเป็นผู้ที่มีวิถีลอยขึ้นนะไม่ใช่เป็นผู้ที่ขัดสนเลย ไปเกิดที่ใดก็ไม่ตกต่ำเป็นวิถีที่ลอยขึ้นอย่างเดียวจนสามารถหลุดพ้นออกไป จากวัฏฏะสงสารทั้งปวงได้นะ นะเพราะฉะนั้นนะในการแทนที่เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องทรัพย์ภายนอกอย่างเดียวนะ ทำมาหากินก็ทำไปนะ แต่สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือ สิ่งที่มันจะติดตัวไปนะที่เรียกว่าอริยทรัพย์อันประเสริฐนั่นเองนะ ในด้านสภาวธรรมสิ่งนี้หรอกที่จะเป็นสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสาระนะ ทรัพย์คือศรัทธานะ เราก็สามารถเพาะบ่มได้ด้วยการฟังธรรมอยู่เนืองๆ ด้วยการปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆเนี่ยนะ จนเกิดการรู้แจ้งนะแทงตลอดเนี่ยก็จะเกิดศรัทธาที่มั่นคงนะ การรักษาศีลนะเพาะบ่ม ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนทั้งปวงเนี่ยนะ ความมีหิริและโอตตัปปะนะความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยนะ ความเป็นผู้มีสุตตะ คือการทรง พระพุทธพจน์คำสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้นะ จาคะยินดีในการสละออกนะ ละความตนีนั่นเองนะ ความตนีนี่มีหลายอย่างหลายแบบนะคือความหวงแหนบางคนก็ตนีความรู้นะหวงแหนความรู้ นะเรามีความรู้ดีๆนี่เราเก็บไว้ไม่ให้คนอื่นเขา หรือบางคนนี่รู้ทางที่ดีๆนี่ตนีเก็บไว้นะ นะไม่ได้หมายถึงเฉพาะเรื่องเงินทองเท่านั้นนะ ก็เป็นผู้ที่ยินดีในการให้ในการสละออกนั่นเอง ก็คือจะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะ มีจิตใจเอื้ออารีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเองนะ ความเป็นผู้มีปัญญานะความรู้สิ่งที่ควรทำสิ่งที่ควรละนะ นะความเป็นผู้ มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะ ความเข้าใจสัจธรรมของชีวิตเนี่ยนะ ถ้าเราได้เพาะบ่มสิ่งเหล่านี้อยู่เนืองๆเนี่ยนะ จากทานศีลภาวนาเนี่ยแหละนะ ที่เราได้ทำอยู่ทุกๆวันเนี่ยนะสิ่งนี้ในด้านสภาวธรรมเนี่ยถือว่าเป็นคนไม่ขาดสนเลย เพราะว่าจะเป็นคนที่มีแต่วิถีที่ลอยขึ้นนะมีบุญญาธิการนะ และสิ่งนี้เมื่อมันเข้าร่องไปในวิถีของเราแล้วเนี่ย ต่อให้เรายังไม่หลุดพ้นจากทุกข์แต่เรามีร่องแบบนี้แล้วเราไปเกิดที่ใดเราก็ไม่ตกต่ำนะ มันจะเป็นวิถีที่ติดตัวเราไปแบบนั้นนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องตกต่ำจมสู่อบายภูมินะเป็นวิถีที่ลอยขึ้นอยู่เนืองๆนั่นเองนะ